เต็มบ่ บัดเฮาทาที่ผ่านมาถังหนึ่งก็คือว่าเรือ
มันเค็มเด้มันเค็มถ้าสีมันเค็มกว่านี้มันก็สิขึ้นไว
โอ้ บัดตัวนั้นเข้มเพิ่นว่าจาง
เออเค็มมันเค็ม
<laughs> มันเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
มันเค็มสว่างตัวนั้นมันสว่างเด้
อืม บัดตัวนั้นว่าฮะ
ยังเบิ่งอยู่
โอ้ยังเบิ่งอยู่อืมต้องคิดก่อนยังตอบว่าซั่นซะ
โดย
อืมตอบว่างามนี่ออกมาจากใจบ่หรือแกล้งเว้าซื่อ
ออกมาจากใจ
ออกมาจากใจเอออันนี้ก็ใส่เลยเลยแล้วคันมันนั่นไง
นี่ได้ถ่ายนะ
สีน้ำเจ้าหั่นแหละอืม
เห็นแม่นั่งเบิ่ง
โอ้ยเจ้านั่งเบิ่งนั่งแยง
เออมักแห้งแล้ว
อืม มักแฮงอืม
ผู้หันใด
อือๆ
มีผู้ย่อยเจ้า
อือๆ
เออขึ้นใจขึ้นนอนเบิ่งเอาแม่น่ะเด้
อืม
อืม
บ่
มีผู้หนึ่งมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้าอลีบ่วะ
โอ
ในใจอัน
้เพิ่นเว้าแต่ดนบ่นี่
แต่แต่พอเฒ่ายังน้อย แต่ยังบ่ได้ตาย
โอ้แต่พอสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอ่ะกราบทักทายสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าช่องสาวบุญมาบ้านเฮาหรือช่องแม่บุญมาบ้านเฮาก็ติดตามให้สาวบุญแน่เนาะขอบมกขอบใจทุกคนอ่าที่ให้กำลังใจสาวบุญบ่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเนาะที่มอบเวียกมอบงานให้โอ้ยพี่น้องเอ้ยสาวบุญก็ภาคภูมิใจหลายที่ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นมอบเวียกให้เพราะว่าพ่อแม่เนาะที่มอบเวียกให้สาวบุญที่ผ่านมาอ่าที่มีเวียกมีงานจนฮอดฮอดทุกมื้อนี้ตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเนาะสาวบุญก็ทำหน้าที่ของตัวเองพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นตัวแทนให้ผู้ใหญ่อ่าที่ไว้วางใจสาวบุญสาวบุญก็ภาคภูมิใจหลายเนาะขอบมกขอบใจเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้ายน้องก็บ่มีสิ่งตอบแทนอ่าเอื้อยกับอ้ายแล้วก็พ่อหรือแม่ที่มอบเวียกให้สาวบุญเนาะมีแต่คำอวยพรอวยชัยขอให้อ่าทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้สุขภาพเข้มแข็งเพิ่นทำธุธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็สิอัปเดตให้เบิ่งพอสร้างเพิ่นอ่าเก็บสีอ่าแล้วเพิ่นก็สิทาลงของแท้เลยบัดนี้พี่น้องเมื่อวานนี้ทาได้ฝ่ายหนึ่งเนาะสองฝ่าย เหลืออีกสองหรือว่าด้านหน้าแล้วก็ด้านกกขามเนาะมื้อนี้แล้วหรือบ่แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ทางเฮือนน้องแตวเพิ่นก็ทั้งสร้างแม่ยิงเฮากำลังฝังเสาหัวแล้วแล้วด้านข้างเฮือนน้องน้ำฝนยังแต่ด้านหน้าเนาะทางเฮาก็ดีใจนำทั้งน้องแตวเพิ่นที่มีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าฝังเสาหัวให้เนาะดีใจนำทั้งน้องแตวก็ได้อ่าใกล้สิสำเร็จแล้วฝังเสาหัวเนาะเหลืออีกแต่ด้านหน้าแล้วก็เฮือนเราก็เพิ่นก็เริ่มเทพื้นแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเหลืออีกหน่อยนึงมื้อนี้เพิ่นก็แล้วหรือบ่แล้วก็เบิ่งไปนำกันอ่าส่วนทางเฮือนน้องฝนเนาะสบุญก็สิมาทางเฮือนน้องฝนสิอัปเดตเบิ่งอ่าทางให้สร้างเพิ่นอ่าทาสีหั้นแหละว่าเพิ่นสิได้ส่ำใดมื้อนี้นี่เดี๋ยวสบุญสิเข้าไปอัปเดตตอนนี้ทางให้สร้างรถเพิ่นก็กำลังอ่ากำลังเอาอ่าเพิ่นสิทาเมื่อกี้นี่เพิ่นยังพาเก็บสีแบบตามเบนตามประตูมื้ออื่นนี่บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะทางสบุญก็มาหรือบ่มาก็ลุ้นไปนำกันเพราะว่าทางสบุญก็มีธุระไปแน่ที่สบุญได้แจ้งบอกไปหั้นแหละอันนี้ก็สิอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นสิแล้วบ่เหลืออีกสองด้านนี้เนาะด้านหน้าและก็ด้านกกขามลุ้นไปนำกันให้ทางสร้างเพิ่นนำกันเดี๋ยวสบุญก็สิเข้าไปอัปเดตเบิ่งส่วนบ่าวยอดเนาะเพิ่นก็ทาอ่ากันเปื้อนทั้งในพี่น้องเอ้ยเฮาก็ใส่สีน้ำเงินหั้นแหละเนาะแต่ส่วนว่าสบุญนี่ว่างามอยู่อ่าสบุญนี่ว่างามแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางให้สร้างรถเรากำลังอ่าจัดฟอยอยู่อืมอีทางพี่เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดลักหัวพี่น้องเนาะทางเฮือนน้องแตวทางเฮือนน้องน้ำฝนก็ยังอีกบ่หลายเนาะฮอดตอนหน้าเพิ่นอ่ะอันนี้ก็ปล่อยให้ไปเป็นตามอนาคต <coughs> อ่ะเดี๋ยวสบุญสิพาย่างเข้าไปเรื่อยๆสิพาเข้าไปเบิ่งทั้งนั้นทั้งนี้แน่เผื่อว่า เอฟ ซี อ่าของน้องแตวอยากเบิ่งเฮือนน้องแตวอ่าทางสร้างเพิ่นกำลังสิเทพื้นทางในแต่ก็เหลือทางหน้าเฮือนน้องแตวก็อีกบ่ดนก็คือสิแล้วเราก็ได้เทพื้นแล้วเพิ่นก็ติดบานประตูก็ถือว่าสำเร็จอันนี้สองหลานหน้าเราก็พากันเฮ็ดสิแหละพี่น้องคนเฮาก็เฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้องเนาะเพื่อครอบเพื่อครัวทุกคนเฮาก็โอ้ทางไอ้สร้างรถเพิ่นก็ได้เพิ่นสิลงแล้วเด้บัดนี้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืม
อ่ะเราไปอีกรอบละ
อืม
รอบละ
อืมเด้ ก็พากันเฮ็ด
สามสิบห้าบ่
ถือว่าเก่งได้เราก็ได้
สองเมตรสามสิบห้าให้แล้วอ่ะ
เอาไว้ตรงมาสามสิบ
อืม
สี่ก็ดิ
จบจบมาสามสิบเลย
สองเมตรสามสี่
อืมอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้บัดนี้ด้านนี้กัน
เออ
อืมเอาเอาบาดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ฮารุ่นมาเพิ่งก็ได้นี่ขึ้นไปแล้วบาดนี้จวด จวด
สองเมตรสี่สิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
อืม
สองเมตรสามสิบห้าอ่ะ เราก็ใส่
เอาบาดนี้
เออสองเมตรสามสิบ
เอาเบิ่งดูบาดนี้
ห้าเราพี่เองไปดูไหม เตะกันไหนพอทีนี้ เตะร้านไป เออ สองเมตรสามสิบห้าคอยปันจิบปันตาเพียง เออสองเมตรสามสิบห้า
เห็นบ่ที่เพิ่นเก็บสีบอนแว่นนี่เพิ่นสิได้สำบายเพิ่นสิเก็บไป สร้างแต่ละคนทาสีสิบ่คือกันได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นลางคนก็ตวดขึ้นไปใส่แว่นเลย แล้วก็แล้วก็เช็ดเอาบาดแล้วว่าซั่นเนาะอันนี้เราสิบ่ทาขึ้นเด้เราสิอนามัยเป็น แว่นเป็นหยัง อ่า เห็นบ่ เริ่มได้เด้พี่น้องเริ่มมีสีสันได้เด้นี่ ว่าทาสีให้งามล่ะ <laughs>
แต่สีมันงาม
แบบคนทาแป้งนี่แล้วอืม <laughs> ทางแม่สร้างแล้วยืนเบิ่ง <laughs> เดย เดย อ่ะ เบิ่งใกล้ๆกันพี่น้อง โอ้ อืมคักคักคัก
ได้สี
หืม บ่พอแท้ๆ โอ้เป็นที่ใดเนาะ
บ่พอนำสองมันสิเบิดเป็น
บ่พอลำซอง
ลำนึงลำนี้มันได้อยู่ดอกทั่วอยู่
อืม
ลำสองสิบ่ทั่ว
มันเป็นอย่างเนาะมันบ่เต็มบ่ บัดเฮาทาที่ผ่านมาถังหนึ่งก็คือว่าเรือ
มันเค็มเด้มันเค็มแต่สีมันเค็มกว่านี้มันก็สิขึ้นไว
โอ้ บัดตัวนั้นเข้มเพิ่นว่าจาง <laughs> มันเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
เออเค็มมันเค็ม มันเค็มสว่างตัวนั้นมันสว่างเด้
อืม บัดตัวนั้นบัด บัดเข้มเพราะว่าด่างบัดตัวนี้เพราะว่า จางว่าซั่น ว่าบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เพิ่นว่าทางบ่สร้างลำนี้น่ะพออยู่เพิ่นว่าลำสองยันบ่พอเพิ่นว่า เฮ็ดจังไดบาดนี้เนาะ
พอถ้าลำเดียวเนาะ
อืม <laughs> โอ้ ก็ทาไปตามมันนั่นแหละ
เบิ่งก่อนเลยลำสองก่อนละ
เออเฮ็ดจังไดเงินซื้อสีมันก็เบิดล่ะ อ่าคักแล้วบาดนี้โอ้โธ่ สมว่าน้ำฝนว่า อ่า งามแบบ สุดใจแล้วล่ะว่ะร้อยแล้วล่ะว่ะ ลำแรกนี่สิพออยู่เราลำสองยันบ่พอว่าซั่นเนาะ
ว่าถ้าประหยัดแท้ๆนั่นนี่
อืมประหยัดได้ใดก็มันบ่พอมันก็บ่พอคือเก่าแหละ อืมสิยอมปานใดก็บ่พอ
ผสม เอาน้ำละสองเถื่ออะไรสามเถื่อเลยนะ
บ่อืม ถ้ามันน้อยจั่งใดก็บ่พอ ถ้ามันหลายแหละ จุ่มเท่าใดก็บ่เบิด
ออกถึงว่ายังออกถึงว่ายังบ่เบิดบ่
แม่น ถ้ามันหลายมันน้อยโอ้ยย้านเบิดเด้บัดแฮงเบิดซ้ำ โอ้เฮือนส่ำนี้บ่สิบ่ว่างามเบิดแหล้ว สร้างก็สร้างนี่ดอกเนาะแต่ว่า ติแต่ว่าเฮามีเงินนะมักงวดนี้เด้เพิ่นก็เฮ็ดให้โลดนั่นน่ะ อืมโอ้มื้อนี้คือลมแท้มื้อนี้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้จับตัวนี้บ่ซั่น
เขาจะไปถือว่าสิติดอันนี้นะ
โอ้ บ่บ่ได้ติด บ่ได้ติดบ่ได้ติดค้ำไว้บ่
เออครับไม่ก็ได้
อืมเนาะ มันคือ อืม โอ้
ว่ามันจะถือข้างในจะเป็นหยัง
<laughs> อึกกระทึกอยู่ทางในเหรอ อืม
สบายดีเด้อ
เด้ อสบายดี มื้อนี้ลมพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่สงัด มันคือ โอ้คักว่าฝนวันนี้
โดย
คือเก่าเลยรถไอ้ของเนี้ยมันลมเนาะ อืม
มันตีไปตีมา
อ้าว อืมไปไปจอบบ่ยอดอีกก่อน บ่ยอดแล้วฮอดใส่เลย อีกแล้วเออ
มันยังทำกันเลย
ต้องมัดไว้แล้วฝนเลย เออ ไปย่างไปเบิ่งก่อนบ่ยอดแล้วลี่อยู่ในพู ไปไปพี่น้องเข้ามาเข้ามา เข้ามาเบิ่งข้างในพี่ โอ้ล็อกไว้ผู้เดียวเลยว่าบ่ยอดนี่ ใส่ โอ้ เนาะ เบิ่งฝน ใช้บ่ยอดน่ะลักเมื่อแล้วบ่จัก
ย่างเมื่อแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวว่าลักเมื่อปะเลย อ๋อเป็นจังไดบ้างวะ ฮะงามอยู่บ่
ยังจะบ่อยอยู่
ฮะ
งามอยู่
เออจังซั่นน่ะเนาะถ้าเป็นจังไดยังบ่ตอบอยู่ อื
ยังคิดอยู่
มผู้
ยังเบิ่งอยู่
ดูฝนผู้ฮะ
ยังเบิ่งอยู่
โอ้ยังเบิ่งอยู่ ต้องคิดก่อนยังตอบว่าซั่นซะ
โดย
ตอบว่างามนี่ออกมาจากใจบ่หรือแกล้งเว้าซื่อ
ออกมาจากใจ
ออกมาจากใจเออ
แม่นตัวบ่ติ
งาม
เออยัดตัวอ่ะนะตัวให้น้ำฝนดีใจบ่ได้ได้เนาะฝนเนาะ น้ำฝนนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ ตากล้องเฮาก็งามก็ต้องว่างาม โอ้คักๆๆบาดนี้พี่น้อง ลำเดียวบ่ว่ายอดนี่
แม่น
โอ้เราหากระทะลำเดียว โอ้ทางในผู้โอ้โธ่ เอาคักๆพี่น้องเอ้ยเรื่องสีเฮือนสีซ่านก็มักไผมักมันมักนำกันบ่ได้เด้เนาะฝนเนาะ
โดย
อ่าแต่ผัวก็ยังมักผู้เดียวเนาะ
<laughs> มักเอาคนเดียวกันบ่ได้
เออ เออไปมักคนเดียวกันบ่ได้เด้ ฝนท้องชัยนี่ฝนเอาผู้เดียว เออบ่มีไผมาเอานำอีก ปาดเด้อ โอ้ คักๆนี่น่ะ อืม อันนี้ก็ใส่เลยเลยรถ คันมันนั่นไง
ที่ได้ถ่ายนะ
สีน้ำเจ้าหั่นแหละ
นี่นั่นเงินไปทางกลางบ่
ฮะ เจ้ากระท่าเฮือนไปก่อนท่าเฮือนไปก่อนแล้วก็คำมันนั่นแล้วก็จังมาใส่ เห็นเพิ่นว่าทางอ้ายเพิ่นว่าให้อยากให้ใส่สีเดียวกันเลยเพิ่นว่า แต่แต่เจ้าก็เว้นไปก่อนเว้นท่าเฮือนไปก่อน
เอาทางในที่ทางในมาใส่
หืม เพิ่นยันมันอันนั้นโพดเพิ่นว่า เออเพิ่นอยากให้มันเป็นสีเดียวกันหั้นนะ
ที่เอลได้ใส่
ฮะ สีแอลแล้วอย่ามันนั่นนั่นโพด
จะเจอตัว
แม่นเพิ่นอยากให้มันออกไปสีเดียวกันประมาณนี้นะ อืมโอ้ทางพุ่น โอ้ ไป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 งับประตูไปไปไปล็อกบ่ยอดไว้ซะให้เราอยู่ผู้เดียวแล้วเดี๋ยวพอสร้างรถแล้วสิท่าไปผู้ไปเลย ล็อกแล้วไว้แล้ว <laughs> ไปล็อกบัดเฮาอยากเข้าบัดเข้าบ่ได้เด้ไปล็อกแล้วเมียนเนาะ อืม ลูกเจ้าไปไสล่ะ
นอน
นอนอืมผู้ใหญ่เด้ซะ
ไปขุดไปขุด
ไปขุดหยังหั้นน่ะ
จักน้ำเพิ่นไปนะ
อ้าว
บอกว่าให้ไปก็ยังอยากไปไปไป
อืมดีแล้วเขาอยากไปใครก็เขาขี้คร้าน
<laughs>
เด็กน้อยอยากไปบ่ให้เขาไปคันมีหมู่คันไปผู้เดียวแล้วอย่าไป
มี มีหมู
ไปผู้เดียวแล้วมันบ่คัก
มีอันนี้ แม่ตู้เฮือนหลังนี้
อืม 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 โอ้โธ่คักๆๆแล้วสิมาด้านนี้แล้วเด้บัดนี้ อือเห็นบ่ อืม อืม โอ้คักเด้อฝนฝนโอ้ เอา จักงามส่ำใดแหล้วไอ้รถเอ้ยขนาดไปแย่ไข่มดแดงครบยังว่าบ่เจ็บ เออเฮือนงาม เหยียบน้ำก็บ่ถอดออกแล้วเนาะ <laughs> ว้าแบบเบิ่งแล้วหวานแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก คักๆๆๆแล้วบัดนี้ เบิ่งสิเลาะเบิ่งรอบๆก่อน โอ้ โอ้ยม้าตัวนี้มายืนตันต่อหน้าเรือนเลยเบิ่งบ่บ่บ่งามเลย <laughs> โอ้โธ่ คักแท้อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลำเบิ่งก่อน แหลมเลยบาดนี้พี่น้อง ถือว่าสุดยอดสุดเหงาแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวมื้ออื่นนี่มัน แห้งนี่ก็งามกว่านี้พี่น้องเอ้ยทางไอ้รถเราว่าอย่าแต่สีแหล้วบ่พอเราว่า ลำแรกนี่สิพออยู่เราบัดลำสองนี่แหล้ว มันผัดบ่มีถังน้อยซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ถังใหญ่เนาะ ถังหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆเอ้ยถังหนึ่งพัน สองพันพี่น้องเอ้ยโอ้ ฮ่าเอาสิให้เบิ่งไกลๆนี่ อ่าโตเสานี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นยังให้ทาสีเดียวกันเลยว่าซั่น อืม เป็นจั่งใด
งามแล้วลูก
งาม งาม
ชุดใจเลย
อืม
เห็นแม่นั่งเบิ่ง
โอ้เจ้านั่งเบิ่งนั่งแยง
เออมักแห้งแล้ว
อืม มักแฮงอืม งามดอกนั่งแยงเหรอ
ก็จะว่าโอ้โพดว่าได้ขึ้นงามเนาะแม่เฒ่าเอ้ยเขาเว้า
อืม เออ ได้เฮือนงามแท้ติ
อืมเขาว่า
โอ
โพดว่างามเนาะ
้
ข้อยเห็นน้อยแล้วว่ะ
เออ
เขามาขายเจ็ดข้าวแพะ
อืม
ขายมังโม
แล้วเจ้าตอบเพิ่นแนวใด
เขาว่าเอ้าจักแล้วงามแล้วลูกเขาเฮ็ดให้เขาว่า
อืม ผู้ใหญ่ใจบุญเฮ็ดให้ว่าซี้เด้อ
อืม ว่า
อืม
เขาขุดสงสารข้อยเขาว่า
อืม
ไม่ห่างไม่ไม้ลูกเอ้ยมีไผเฮ็ดลูกชายก็บ่มีเขาว่า
อืม อืม เพิ่นอีตน
ขุดต้นข้อยเขาว่าคันบ่เราบ่ต้นเราบ่เฮ็ดช้ำก็ไป
อืม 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 เจ้าน่ะ มีบุญแล้ว มีผู้มาเฮ็ดเรือนให้ได้น้ำฝนน่ะเป็นคนกตัญญูเบิ่งแม่ ผู้ใหญ่เพิ่นเลยเฮ็ดเรือนให้อยู่เออแล้วก็
ได้นำลูกว่า
อืม
ลูกก็ลูกคนเลี้ยงลูกโอ้ยเออ
อืม
ใช้ลูกจะจะคนช้างก่อนเมื่อเฮือนผัวคนนึง
อือๆ อือๆ
อยู่หนูข่อยคนนึงเขา
อืม
เออ
บัดได้เพิ่งบัด
เขาขุด เขาขุดดูต้นเขาว่า
อืม ผู้ผู้สิได้เพิ่งผัดลูกลูกผู้ลูกเลี้ยงเนาะลูกแท้ๆ
อืม ได้เพิ่งลูกเลี้ยงเขาว่า
อืมลูกแท้ๆบัดเมื่อเรือนผัว
อันเขาลงมันเชียงเพียงล่ะ
อืมโอ้เจ้าลงเสี่ยงบ่
บุญหันนะเออเชียงเขาว่ามีผู้ย่อเจ้าทนคนหนึ่ง
อืมลูกมันบ่
เออลูกคนใด
อือๆ
มีผู้ย่อเจ้า
อือๆ
เออขึ้นใจขึ้นนอนเบิ่งโอ้แม่น่ะดิ
อืม
อันลงอันนั้นนะกับบุญหันนะ
อืมๆๆ
เพียงเพิ่นว่าเช็คเพียง
ลงเบิ่งดวงบ่
เออ
โอ้เพิ่นว่าเจ้าสิลูกเจ้าผู้หนึ่งสิได้ย่อเจ้าขึ้น
อืม อืมเพิ่นว่าเจ้าหันสิได้อยู่ดอกแม่เอ้ย
อืม ได้เพิ่งลูกบ่
อืม มีผู้หนึ่งมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้าอลีบ่วะ
โอ
ในใจอัน
้เพิ่นเว้าแต่ดนบ่นี่
แต่แต่พอเฒ่ายังน้อยแต่ยังบ่ได้ตาย
โอ้แต่พ่อเฒ่าบ่ทันตาย
อืมเพิ่นเว้าเพิ่น
โอ้เพิ่นว่าสิมีผู้มาเฮ็ดเรือนให้
อืมเพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนให้ไผเด้เจ้ามีบ่อนอาศัยลูกเจ้าผู้หนึ่งผู้หนึ่งหันบ่ได้เด้อ้แล้วว่า
อืม เออๆๆๆโอ โอ้ผู้หนึ่งน่ะบ่ได้
อืมอืมบ่ได้ตัวนี้หันได้แล้วว่า
อื
คิดในใจคิดโอ
ม้
แม่นอีหลี
โอ้มาคิดในใจแล้วแม่นอีหลี
อืมแม่นอีหลีหากบ่เว้าใส่หมู่เด้อ
อือๆบ่หาก็เว้าเดี๋ยวนี้บ่
หาก็เว้ามื้อนี้นะ
เออเราก็บ่คิดว่าสิมีผู้มาเฮ็ดให้เนาะ
อืม บ่คิดว่าโอ๊ะไผเอ้ยสิมาเฮ็ดให้ข้อย
อือๆๆ
บ่มีดอกเขาว่า
อือๆๆ
ในใจนี่บัดนั้นมันถาเบิ่งโอ้แม่นอีหลี
อืมเพิ่นท้วงก็แต่พ่อเฒ่าทันได้ตายติ
อืม
โอ้
ลองเฮ็ดเลย
อืมอืมอืม
มันเกิดบุญแล้วก็เฮ็ด
อืม
เชียงชีเห็นไหม
อืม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 
เพิ่นว่าเจ้าเบิ่นบ้านไหนบ้านไหนใช่
คนน้ำใช้มาเบิ่งให้เจ้านะคนบ้านใช้หมอเบิ่งนะ
เอาเฮาเชียงอันเฮ็ดบุญทันเด้
อืม
ดู
ถูดูหรอกถูดูถูหญ้าดูหรอก
อืมอืมอืม ตื่นนอนใหม่เออตื่นนอนใหม่
เชียงชีเด้
ยืนยืน
เออเออเออเอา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 อย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้เด้อลูกเด้อ เออถูรู้คนงาม
รู้น่ะล่ะ
<laughs> ตื่นนอนใหม่บ่ลูกบ่ขึ้นหน้าแดงแท้ ฮะเอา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 ยั่วลูกกันลูกอ้าวอ้าวไม่ตู้ยั่ว ยั่วหลานเอานมให้ลูกกินพวมตื่น อ่ะพี่น้องเอ้ยเราว่าเราเคยเบิ่งหมอเราว่า อ่ะหมอท่วงเรา แต่ผัวเราท่านได้ตายเราว่า อ่าต่อไปสิมีคนอัน มีคนมาเฮ็ดให้เราว่าสิได้เพิ่งลูกผู้นี้ผู้หนึ่งว่าซั่น อ่าเรามีลูกอยู่สองคนเราว่า อืม อ่ะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ลาสีไปพี่น้องเอ้ย อืม อืม คักคักคักแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ฝน ฮะ มันยังครบลูกมันเป็นให้บ่ เออเบิ่งดู ฮ่าเด้อเอาเอาเบิ่งบาดนี้เอาขามาออกพี่น้องเอ้ย เอาขามาออกเบิ่งแบบ สิได้เห็นแบบ เอาเอาอีกบ่โดนพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันใกล้สิแล้วแล้วนะนี่ ฟ้าก็ฝน งามงาม อืม คักอีหลีอันนี้ เอาเอาพี่น้องเอ้ยใกล้สิสุดแล้ว ใกล้สิสุดแล้วนี่เหลืออยู่น้อยนึงเออ น้ำฝนนะโอ้เธอ ลำจังใดก็เปิดมองจังใดก็บ่เบื่อ ยังคือก้อแหละสิเลิกแล้วบ่ โอ้เพิ่นจะไปใช้ทั้งหน้า โอ้ เฮ้อมื้อนี้รู้สึกว่า ลมพี่น้องเอ้ยเอาสิแล้วแล้วเนาะหน้านี่ยังไปข้างนั่นบัดนี้ โอ้โธ่เอาเอา จบบัดนี้หน้านี่ ยังข้างทางกกขามพี่น้องเอ้ย งามงามงามเบิ่งเลาะให้มันรอบๆกัน มางับเขาดูฝน มางับเขาดูใบนี่
แล้วเอาสีนั่นกันแล้ว
เอ่อสีน้ำเงิน เออ คือทางไหนเฮือนเจ้านะ โอ้ อืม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 งับเข้างับเข้าลมโอเคอ้าเถอะอ่าอ่าอ่าโอ้โอ้คืออารมณ์ดีแท้ฟังเพลงอยู่ทางในหูสับจอยอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยโอ้งามงามงามฮะ
พอดีเห็นเนาะบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีหั่นน่ะ
อืม โอ้บ่ใหญ่บ่น้อยพอดี
แม่น
อืม
พอดี
เบิ่งคักๆแล้วใหญ่เด้เพราะว่าทางในมันสามห้องนอนเด้
แม่น
อืมเคยได้เข้าไปเบิ่งทางในแล้วบ่
เข้าแล้วมื้อนั้นหั่นหากะส่องเบิ่งมื้อนั้นหั้นแหละ
เออ อืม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 
สามห้องนอน
เออ
งามบ่เฮือนก็ได้
อืมอืมอยู่กับลูกสองคนบ่เจ้าน่ะ
แม่น
ลูกน่ะมีครอบมีครัวแล้ว
บ่
มันยังเป็นสาวอยู่
แม่น
เออ
หากะสิบสามบ่สิบสาม สิบสี่นี่แหละ
เออห่างสิบสามอยู่กับลูกสองคน
แม่น
อืมอืมอืมเออขออนุญาตถามเนาะทางเลิกกันแต่โดนที่กับอันพ่อเพิ่นน่ะ
หากะปีกายนี่บ่ปีกายนี่หั้นแหละ
อ๋อ
พอดีเฮาเมื่อพ่อเฮาโซเด้พ่อบ่สำบายพ่อเป็นพิการแล้วก็เมื่ออยู่นำพ่อเลยแล้วก็อันนั้นก็ทิ้งเลยหั้นดอกเลิกเลย
เพิ่นบ่เลิกคือเจ้าเลิก
เฮานี่แหละ
โอ้เพิ่นก็มีครอบครัวใหม่แล้ว
บ่
เออ <laughs> อาแต่นั้นเราคิดฮอดลูกสาวแล้วก็โง่มาหาแล้วเนาะอืม
อืม
อืมสิเมื่อบ่บัดนี้
บ่บ่ทันได้แล้วทางนั้น
โอ้แล้วพุ่นได้สิเลิกอื
แต่
มเอาเอาเอาสู้ไปชีวิตของคนอ่ามีแต่สู้อย่างเดียวสู้เพื่ออ่า
เพื่อลูกนี่แหละ
แม่นสู้เพื่อลูกแล้วลูกเราสิบสามปีแล้วป่ะอืมสู้อืมอืมอืมว้างับเขานี่นะอืมมันเป็นหยังมันคือรอยเปิดบัดนี้โอ้เอออ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวสบุญขอเบรกก่อนพี่น้องเนาะพอกันในคลิปหน้าพุ่นละคลิปนี้สำเร็จแล้วด้านหน้าพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจเด้อทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจสบุญเนาะอ่ะพอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี